เห็ดเปรี้ยวค่ะ
วันนี้ไปได้เห็ดมานะคะ ก็ จะทำเห็ดเปรี้ยวค่ะ เอาไว้กินเจนะคะ วันนี้ไปได้เห็ดมา ก็จะมาทำเห็ดเปรี้ยวกันนะคะ อันนี้ เขาจะคล้ายๆเห็ดโคนบ้านเราเลยนะคะ จะขึ้นตาม ทุ่งหญ้า ไม่มีสารพิษนะคะ อันนี้คือขึ้นตามทุ่งหญ้าเลย ที่มันมี เอ่อดินเป็นขุยๆหรือมี หญ้าต้นใหญ่ๆที่สำหรับทำ เป็นปุ๋ยได้ค่ะ อันนี้ก็ทำเห็ดเปรี้ยวนะคะ ก็ ใกล้จะเข้าหน้ากินเจแล้ว มาทำเห็ดเปรี้ยวกันนะคะ วันนี้ ยายไปได้เห็ดมานะคะ ยายก็จะมาทำเห็ดเปรี้ยวสำหรับเอาไว้กินเจค่ะ ก็ อันนี้เขาจะรสชาติแล้วก็ เอ่อก้านหรือว่าอะไรก็จะเหมือนเห็ดโคนบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะ ล้างน้ำก่อน เพราะว่าเราไปเก็บมาอันนี้ สะอาดนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าที่ว่าเป็นหญ้าสำหรับ ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดยาหรือไม่ได้ใส่ เอ่อแม้แต่มูลสัตว์ก็ไม่ใส่นะคะ อันนี้ ก็เดี๋ยวมาทำกันนะคะ ยายก็จะล้างล้างแล้วก็ เอามาฉีกนะคะ เนี่ย ล้างแล้วก็เอามาฉีก ฉีกในหม้อ แล้วก็ฉีกออก นะคะ เพื่อให้เขา ให้เขา เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้ไว้กินเจนะคะ ทำเห็ดเปรี้ยวไม่ต้องใส่อะไรมาก ก็คือหมักเกลือนะคะ หมักเกลือไว้คืนหนึ่งนะคะ ถ้าจะให้เปรี้ยวก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ อันนี้ดอกตูม ดอกตูมเอาไว้ เอาไว้กินเดี๋ยวนี้เลยนะคะ จะใช้แต่ดอกโรยๆ ดอกบานนะคะ ทำนะคะ ถ้าจะให้เปรี้ยวก็ใส่น้ำตาล ใส่ลงไปนิดนึงเขาก็จะเปรี้ยวนะคะ หมักไว้คืนหนึ่งแล้วเช้าก็มาต้มนะคะ ก็จะได้เห็ดเปรี้ยวนะคะ ยายก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เห็ดที่หมักไว้หนึ่งคืนนะคะ ที่จะทำเห็ดเปรี้ยวนะคะ ก็จะมาล้างนะคะ อันที่เขาที่เขาดำเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เขาไม่ไม่ไม่อยู่ในน้ำแต่ถ้าเขาอยู่ในถ้าเขาอยู่ในน้ำเขาจะขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะล้างนะคะ ล้างน้ำเกลือออกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หม้อต้มนะคะ ถ้าเราต้มเราก็ไม่ต้องใส่น้ำแล้วนะคะ ต้มอย่างนี้เลย ล้างเสร็จแล้วเรามาต้มอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องใส่น้ำแล้ว เดี๋ยวน้ำเห็ดเขาจะออกมาเองนะคะ แค่เท่านี้เราก็จะได้เห็ดเปรี้ยวแล้ว ไว้กินกับข้าวต้มก็ได้ หรือทำเป็นอาหารเจก็ได้ เสร็จแล้วค่ะเห็ดเปรี้ยวค่ะ แค่นี้ก็กินได้หนึ่งเจแล้วนะคะ ก็คือยืมขวดคนอื่นเขามาใส่ <laughs> อันนี้พอเราต้มเสร็จก็เก็บร้อนๆเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ เพราะเพราะขวดแก้วนี้สามารถเก็บความร้อนได้ ก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ โชคดีและมีความสุขนะคะ